สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้าที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือยาหมองนั่นเอง อันนี้ก็เป็นยาหมองยี่ห้อวังพงนะคะ ยาหมองเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับยาสามัญประจำบ้านอีกชนิดหนึ่งเนาะ ทุกบ้านก็จะต้องมี มันก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย หรือว่า อาการหวัดคัดจมูกนะคะ แล้วก็ ถ้าเราโดนแมลงกัดต่อยเนี่ย เวลาเราทาไปมันก็ช่วยบรรเทาได้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ง่ายนะคะ กลุ่มที่เราจะเน้นเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่ง ที่เราเลือกมาพัฒนาต่อเนี่ย เพราะว่า อย่างที่บอกนะมันเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านก็จะต้องมีใช้ทุกบ้านนะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้ก็คือกลิ่นไม่ฉุน แล้วก็ราคาถูกมากค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็วางขายแถวละแวกชุมชนใกล้ๆบ้านเรานะคะ ในอนาคตก็คิดว่าจะต้อง เปิดเพจแล้วก็ทำเป็นสินค้าออนไลน์ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ